เขาทั้งบนทั้งล่าง ปู่ฤาษีอุดม ตอนนี้คนนำหา
อุดมบ่ชื่อเรา
ค่ะ ปู่ฤาษีอุดม
โอ้ยเหล็กไหลอุดมต้น
เขมราฐ
ปู่ฤาษีอุดม
อุดมเอา
หามีหลาย
อุดม
หามีหลายเนาะ ทางปุ่นก็มีหลายอยู่เด้ อาจารย์เหล็กไหลก็ได้
วงเล็บปู่ฤาษีอุดมเด้อ
นี่เป็นฤาษี เพิ่นกาเลขเพิ่นแม่น
เพิ่นเอาแบบใดก็เบิกทรัพย์ เพิ่นเฮ็ดจังใดก็
เพิ่นเอากระโปงบักพร้าวงุ้มใส่เหล็กไหล
บ่
เหล็กไหลนี่ไปเอามาแต่เมืองลาว ไปเอาในถ้ำ เพิ่นไปเชิญเอาเองนะแม่
บ่
เพิ่นเลยว่าของเพิ่นของแท้ ของผู้อื่นเอามาเราก็บ่เอา ไผสิเอามาให้เอาเลขเราก็บ่เอา สิบูชาสิมาให้เอาเงินล้านมาวางเราก็บ่ให้ จุด 38 ยิงบ่ออกแล้วว่า
บ่
แต่ว่ายามเอาเลขน่ะกระโปงบักพร้าวเพิ่นสิเอางุ้มใส่เหล็กไหลไว้ เพิ่นก็สิมีคาถาสวดประมาณนี้ เฮาก็บ่เคยไปจักเทื่อดอก แต่เว้านี่คือจั่งได้ไปนั่งนำเพิ่นเพิ่นเด้ เพิ่นงุ้มไว้ว่ายามเลขมันสิออกนะ เพิ่นสวดยามเลขมันสิออก กระโปงบักพร้าวมันสิกระเด็นออก มันสิฟงออก บาดนี้เลขมันก็สิอยู่ไสปู่ซั่นดอก เลขมันสิเป็นจั่งใดอยู่ว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่าในกระโปงบักพร้าวที่มันกระเด็นออกน่ะ เลขมันสิโตแดงจึ้งครึ่งขึ้นเลย มันสิบ่สีคือผู้อื่น มันสิแดงขึ้น มันสิเป็นตัวเลขเขียนขึ้นเอง
ครับ
ในกระโปงบักพร้าวเพิ่นว่างวดนี้ 080 กับ 24 กับ 00
080 กับ 24 กับ 00 เออ เอา นั่นเบิกทรัพย์
080
เอานั่นเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอเอาเนาะค่ะเนาะ
แคปหน้าจอเลยพี่น้อง
ว่าสิบอกว่าอักเอาผู้เดียว เพิ่นอยู่เขาป่ากล้วยพี่น้อง
เอาจังได๋ มึงของเต็มคอเราแบ่งให้คนอื่นได้ไหมเนาะ คอที่หักเนี่ยน่ะ
จังว่าผู้ใดปล่อย 80 น่ะเบิกทรัพย์ล่ะ ใจคือเพิ่มว่าคืองามแท้ ว่าซั่น ผู้ใดปล่อยกับกระท้วงอะนะ ว่าคืองามแท้ แต่ว่าไปดึงมาแล้ว ไปดึงมาแล้ว 80 น่ะ
อย่าเด้อพี่น้อง
แต่ว่าอย่ามองข้าม 00 มีบ่ล่ะอยู่นี่
มีอยู่
มีอยู่เนาะ
อยู่หั่นเจ๊ตู่ อยู่หั่นเจ๊ตู่มักอัน มัก 24
24 เนาะ
ข่อยมัก 24
งวดที่แล้วข่อยซื้อตัวนี้แหละ
เดี๋ยวครับพี่น้อง รอให้เพิ่นหมุนมาก่อนครับ เพราะว่ากล้องไม่ได้ครับ เอานิ่งแป๊บหนึ่งเด้อครับ
080
080 24
24
00 เลขบ่หลายเด้ คันแม่นซื้อซ้ำนี่ก็เบิดบ่หลาย ได้ไป
ปู่ฤาษี
ซื้อตัวเท่าไหร่ครับ
แยกมา
โอ้ย
5,000 กว่า 5,000 แล้วบ่
ประมาณนั้นแหละ
5,000 5,000 แล้วเนาะ
คันแม่นผู้
ถ้าได้จับเงินแสนเงินล้านมันบ่
ผู้เพิ่นทุนหลายเพิ่นก็เล่นตัวละแสนพุ้นเด้ ทางพุ้นน่ะ ฟังแต่ว่าปล่อยปุ๊บอั้นปั๊บ
ตัวละแสน
อยู่พุ้นซื้อบ่ได้ ต้องมาปล่อยทางอุดร ปู่ว่า ซื้อบ่ได้ทางพุ้น เพราะเพิ่นดังแฮง เขานำหลายเดี๋ยวนี้นะ เจ้ามือสั่งหยุดปล่อย
เจ้ามือสั่งหยุดปล่อยเล่นบ่ชุดนี้ครับ
แม่น เจ้ามือสั่งหยุดเลย เพราะว่าเราปล่อยอยู่อันทางพุ่นก็แปดงวดแล้วเนาะ มาให้เบิกทรัพย์อีกก็เป็นเก้างวด แปดงวดติดแล้ว
งวดนี้เป็นงวดที่เก้า
สองมันมาครับ
เบิกทรัพย์เป็นงวดที่สอง แต่มาแต่โดนดังแต่โดนเนาะปู่ว่าซั่น ทางพุ่นเป็นเจ้ามือสั่งหยุดเนาะ เขาเจ้าเล่นหลายคันเลขปู่อันฤาษีอุดม
ปู่ฤาษีอุดมบ่ค่ะ
แม่น ดังทั้งอุบลทั้งเขมราฐ
โอ้ เอาเว้าสู่เอฟซีมาทีหลังให้ฟังนำแหน่ค่ะ
มาใหม่อีกบ่
มาใหม่อีกแล้วพี่น้อง
มาใหม่กับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาให้ก่อน
อ๋อ มาใหม่
เดี๋ยว
มาใหม่อีกแล้วพี่น้องค่ะ
มาใหม่อีกแล้วพี่น้อง
อันใดดังๆ เฮาก็อยากไปตามให้เอฟซีนะคะเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ
ดังอีหลีปู่ฤาษีอุดม
ค่ะ
อ้าว สวัสดีแล้วก็ไปเลยบัดนี้ อันปู่ฤาษีเพิ่นดังมาแปดงวดอยู่ทางสายอันนั้นเนาะ
ค่ะ สายใดเนาะค่ะ
เด้อปู่ บัดนี้สิเว้าสู่พี่น้องเพิ่นฟัง
ค่ะ
อันที่แรกก็บ่เชื่อเพิ่นดอก เพิ่นให้เลขมานะคืออยากหัวอยู่
ขายดี
อันเลขอีหยังปู่ว่าซั่น เลขเหล็กไหลเพิ่นว่า
ค่ะ
ปู่ไปเอาจังได๋ ไปส่องเอาบ่ว่าซั่น บ่แม่น
ค่ะ
เพิ่นได้ว่าเพิ่นเอาเฮ็ดพิธีขอเลข เพิ่นเอากระโปงบักพร้าวไปงุ้มเหล็กไหลไว้ เหล็กไหลเพิ่นก็เชิญมาแต่อันฝั่งลาว เพิ่นว่าเพิ่นไปเอาใน
ไปนำเพิ่น
คืออันภูเขาดังๆ นั่นล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยไปเชิญเองกับมือเพิ่นว่า อันนี้ก็แล้วแต่ไผสิเชื่อเนาะเพิ่นว่า บาดนี้ปู่ก็เอาเลขมันแม่นบ่ล่ะปู่เลยว่า
ค่ะ
แปดงวดแล้วเด้ว่าซั่น เพิ่นได้เจ็ดแปดงวด เจ็ดงวดแล้วเพิ่นว่า บ่หันเพิ่นให้เบิกทรัพย์เป็นงวดที่แปดเนาะ
ยายนุช ยายนุช
เพิ่นก็เลยว่าเวลาสวดสวดน่ะ เวลาเลขตัวใดมันสิออก กระโปงบักพร้าวมันสิโป่งโด่งออกโลด มันสิเด่นออกเลยแล้วว่า
มันเด่นออกเลย
กระโปงบักพร้าวกระเด็นออกเลยว่า แล้วเลขมันอยู่จังใดล่ะปู่ ก็เลยสอเพิ่น
ค่ะ
เอา มันก็อยู่ในกระโปงบักพร้าวเพิ่นว่า เอ้า กระโปงบักพร้าวปู่ไปส่องเอาลายมันสมบ่ เลยถามเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เลยสอเพิ่นแน่แหละออกกล้องใหม่ๆก็เลยสอเพิ่นได้ว่า
ค่ะ
มันก็บ่ส่องแล้วโย มันก็แดงจึ่งครึ่งขึ้นกระโปงบักพร้าวโลดแล้ว
อยู่ในกระโปรงเลยบ่ค่ะ
ขึ้นกระโปงเลย แดงจึ่งครึ่งเป็นตัวแดง เป็นตัวเขียน คือจังมีคนไปเขียนไว้นะ แดงเลย เพิ่นว่าตัวใดล่ะว่าซั่น เพิ่นบอกว่า 44
44
ว่าซั่น หัวขวัญในใจอยู่ มันสิออกได้จังได๋ 44 เนาะ งวดว่าหั่นเนาะ
ค่ะ
กะ 914 เพิ่นว่าเลขฝันน่ะ 914 เพิ่นก็เลยให้มา ก็เลยกลับเป็น 614 มันก็แตกทั้งบนทั้งล่าง เลขเพิ่นให้ซ้ำนี่ล่ะ
อันนี้คือเลขงวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
แสดงว่างวดที่แล้วนี่เพิ่นให้มาก็คือให้มา
44 กับ 914 614
แตกบนแตกล่าง
แม่น
ป๊าดพี่น้อง
ก็เลยเชื่อ เริ่มเชื่อแล้วว่า เออ อานุภาพเหล็กไหลของเพิ่นนี่มันก็คักๆ เนาะปู่ ว่าซั่น ได้ถามเนาะ มักสอเพิ่นนะ
ค่ะ
บ่คักจังใด เพิ่นว่าจุด 38 ยิงบ่ออกเพิ่นว่า พอเว้าคำนี้เท่านั้นล่ะ เอฟซีโทรเบิดมื้อเบิดคืนเลยค่ะ
แสดงว่า FC
อยากได้เลขหรืออยากได้เหล็กไหลวะเนี่ย
<laughs>
โทรขอเบอร์นี่เบิดมื้อเบิดคืนเลย
จักงวดแล้วก็ค่ะ
อัน
ก่อนที่เฮาบ่ทันได้ไปจักงวดแล้ว
ก่อนที่บ่ได้ไปน่ะเจ็ดงวด ออกมาออกให้เบิกทรัพย์บ่หันเป็นแปดงวด นี่งวดที่เก้า ก็เลยถามว่ามันถืกแล้วมันถืกโดนบ่
ค่ะ
ปีหนึ่งหลุดอยู่สองเที่ยสองเที่ยแล้ววะ เข้าเบิดปีแล้ววะ บ่แตกสองก็แตกสาม แต่ส่วนมากเลขเราน่ะมันสิมาสามตัว คันส่วนมากมันจะออกสามตัวแล้ววะ
ค่ะ
ก็เลยอยู่ยาก อันเจ้ามือเสียเงินหลาย มันถืกสามตัวตรงๆนะ บ่มีกลับบ่มีหยัง เพิ่นว่ามันตรงโพดแล้วว่านะ มีบ่หันน่ะออกสอง แต่ว่างวดนี้เพิ่นย้านแตกสามอยู่ เพิ่นว่าย้านแตกสามอยู่เด้อ งวดนี้มันชัดแฮง เพราะว่างวดนี้กะกระโปงบักพร้าวกระเด็นออกคือเก่า คันเด็นน่ะเอาโลดเด้อโยม เออ เพิ่นบ่ได้ว่าโยม อันคันกระเด็นออกล่ะซื้อโลดเด้อ เบิกทรัพย์เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยถามว่าตัวใดล่ะปู่ งวดสิมานี่ว่าซั่น
ตัวใดล่ะบัดนี้พี่น้อง
เพิ่นก็ว่าแดงจึ่งครึ่ง แต่ว่ารอบนี้สิแตกสาม เพิ่นว่ามันชัดแฮงแล้วว่ามันใหญ่ โตชัดโตใหญ่เลย
ค่ะ
080
080
ล่าง 24
24
ค่ะ
080 ล่าง 24
00 นั่นแหละ
แต่ละงวดนี่เพิ่นให้ซ้ำนี่ตลอดบ่คะ
แค่นี้ค่ะ
บ่หลายเนาะ
บ่ แค่นี้จบเลย คือให้เทื่อเดียวแล้วเลยสินะ เลข เพราะว่ามันเป็นเลข มันเป็นเลขฝันเนาะ คันฝันมันฝันหลายเทื่อ ส่วนเลขสิออกแม่นบ่ อันนี้เป็นเลขที่ว่า เพิ่นเฮ็ดพิธีเอา เพิ่นนั่งเอา เฮ็ดเอา เพิ่นเอากระ